สวัสดีครับ วันนี้ก็ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการรีวิวตู้ลำโพงนะครับ MC Audio นะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับ ก็วันนี้ก็เลย ประกอบตู้นะครับ ก็เลย มาถ่ายให้ชมกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น สิบสอง นิ้วนะครับ หนึ่งดอกแล้วก็แหลม สอง ดอกนะครับ เป็นรุ่น MX หนึ่งสองหนึ่ง นะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็ ดอกที่ใช้เหมือนเดิมนะครับ ลำโพง แปดจุดเก้า ลิตรนะครับ ตัวนี้จะเป็น แม่เหล็กนีโอนะครับ แม่เหล็กนีโอเบานะครับ ความไวสูงนะครับ เป็นรุ่นท็อปของเราเลยนะครับตัวนี้ ดูตัวดอกนะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ ดอกก็จะเป็น ครับแม่เหล็กนีโอครับ ยกมือเดียวนะครับ เป็นไว้คอยสามนิ้วนะครับ พันนอกในนะครับ ครับกระดาษ ดีนะครับ งานสวยนะครับลำโพง แปดจุดเก้า ลิตร ราคาตัวนี้ เฉพาะดอกเราขายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ นี่ครับ เป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ ไว้คอยสามนิ้วนะครับ พันนอกพันในนะครับ ลวด แล้วก็แหลมแล้วก็ใช้เป็น ลำโพง แปดจุดเก้า ลิตรเหมือนกันนะครับ ครับ ดี เอ็กซ์ ห้าหนึ่งหก พี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ สิบหก โอห์มนะครับ ตัวนี้ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด มิลนะครับ สิบหก โอห์ม ก็ใช้ตู้ละสองดอกนะครับ เป็นปากลายเล่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตู้ MX หนึ่งสองหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับตัวนี้ <coughs> เราก็จะมีตัว อุปกรณ์ครับ ก็จะมี network ในตู้นะครับ เป็นระบบ passive สองทางนะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นด้านหน้าตู้นะครับ เราก็จะมีการ ใส่ phase plug ไปด้วยนะครับ ตัวนี้ phase plug ข้อดีก็คือลด จุด phase นะครับ แล้วก็ ทำให้ตู้แต่ละตัวต่อกันได้นะครับ ความถี่ไม่หายนะครับ
ก็เข้าไปตรงที่รับส่ง แล้วก็กด
นี่ครับ เป็นงานเนียนๆนะครับ เป็นชุดแขนตัวใหม่ของเราเลยนะครับ ตัวนี้ เป็น ชุด linking นะครับ สลักลูกปืนนะครับ ตอนนี้สามารถเลื่อนเก็บได้นะครับ สลัก ครับ เลื่อนเก็บได้ ตัวนี้ตู้พร้อมใช้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับ เป็นรุ่นท็อปเลย ครับ จะให้ดูนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ทาง Facebook ช่างแม็ก MC Audio นะครับ แล้วก็ ช่องทาง YouTube นะครับ นี่กำลังประกอบก็เลยมาถ่ายให้ดูนะครับวันนี้ สวยงามนะครับ นี่เป็นชุดแขนสี่จุดนะครับ ให้ดูรอบๆนะครับ ตู้พร้อมใช้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับ ก็ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอขอไปประกอบตู้ต่อนะครับ ก็สวัสดีครับ